คุณผู้ชมคะสำหรับการประกวดของเราในรอบนี้คุณผู้ชมเห็นไปแล้ว 2B ด้วยกัน นั่นก็คือ Beauty ความสวยงามของผู้เข้าประกวดนะคะทั้ง 14 ท่านบนเวทีของเราค่ะ ในเรื่องของ Body รูปร่างสัดส่วนนะคะ เรื่องของ Best Performance ต่างๆนะคะ Personality บุคลิกภาพของผู้เข้าประกวด ในรอบของชุดว่ายน้ำก็ผ่านพ้นกันไปแล้ว อีกหนึ่งสิ่งที่เรากำลังตามหานั่นก็คือ Brain รอบนี้จะเป็นรอบที่ผู้เข้าประกวดทั้ง 14 คนบนเวทีของเรา จะได้มาแสดงทัศนคติในรอบของ Speech ค่ะ ซึ่งในรอบนี้เราจะมีหัวข้อเดียวกัน และมีเวลาให้ผู้เข้าประกวดของเรานะคะ ได้ใช้ทัศนคติของตัวเองเป็นเวลา 60 วินาที ถ้าเกินสัญญาณไมค์จะตัดโดยอัตโนมัติ เราจะเรียงลำดับการ speech นะคะ จากลำดับของหมายเลขน้อยไปหาหมายเลขมาก หรือว่าตามลำดับอำเภอนั่นเอง พร้อมที่จะฟังหัวข้อในการ speech หรือยังคะ พร้อมแล้วนะสำหรับหัวข้อในการ speech ของผู้เข้าประกวดทั้ง 14 ท่านบนเวทีของเราก็คือ The World of Change ค่ะ The World of Change ซึ่งแน่นอนสำหรับคนแรกที่จะได้ speech ก่อนคือ MGCP 01 Miss Grand เมืองชัยภูมิ ลูกกวาง จุฑาทิพย์เหมทองเชิญค่ะ
ค่ะ สำหรับกวางนะคะ กวางคิดว่าทุกอย่างบนโลกนี้สามารถเปลี่ยนแปลงได้ทุกอย่าง ไม่มีอะไรที่เป็น standard ค่ะ ไม่ว่าหลายท่านนะคะอาจจะคิดว่าฉันเป็นคนแบบนี้ ฉันจะไม่ยอมเปลี่ยนตัวเองใดๆทั้งสิ้น หรือแม้กระทั่งนะคะ คนสมัยก่อนนะคะ ดูทีวีขาวดำนะคะ หลายท่านบอกว่านี่เลยเปลี่ยนแปลงแล้วนะคะ ดูในส่วนของทีวีขาวดำแล้ว แล้วเขาเปลี่ยนมาเป็นทีวีแบบสี บางคนบอกว่าไม่ฉันไม่ชอบ ฉันชอบดูทีวีขาวดำเขาก็จะไม่ได้เปลี่ยนแปลง แต่หากเขาเปลี่ยนนะคะมาใช้ทีวีแบบสี นั่นก็หมายความว่าเขายอมรับการเปลี่ยนแปลงแล้วพัฒนามาจนถึงสมาร์ทโฟนจนถึงตอนนี้ เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ ถ้าเรากล้าที่จะเปลี่ยนแปลง เราก็สามารถก้าวทันโลกได้ขอบคุณค่ะ
และนี่ก็คือ speech ของลูกกวางค่ะ MGCP 01 ไปต่อกันที่ MGCP 02 นะคะ Miss Grand เกษตรสมบูรณ์ มิวกี้ ประภัสรานาแข็งค่ะ
ค่ะอุดมคติของมิวนะคะคือมิวอยากสนับสนุนสินค้าในจังหวัดชัยภูมิค่ะเช่นหม่ำในจังหวัดชัยภูมิและชุดแฟชั่นของร้านคุณป้องไหมไทยค่ะและที่สำคัญนะคะปลาร้าของแบรนด์ครูค่ะมิวอยากต่อยอดให้ไปสู่สากลค่ะขอบคุณค่ะ
และนี่ก็คือ MGCP 02 มิวกี้ Miss Grand เกษตรสมบูรณ์นะคะ ไปต่อกันที่ MGCP 03 ค่ะ Miss Grand แก้งคร้อต้นยิวสุภรัตน์กล้ากิจการ 60 วินาที เชิญค่ะ
ค่ะในปัจจุบันนะคะโลกของเราได้มีการเปลี่ยนแปลงไปหลายอย่าง ซึ่งสิ่งเหล่านี้มีสิ่งที่ดีและไม่ดี สิ่งที่ดีก็คือมนุษย์เราสามารถพัฒนาเทคโนโลยีให้เข้ากับการใช้ชีวิตของเราได้ง่ายยิ่งขึ้น และสิ่งที่ไม่ดีก็คือการเปลี่ยนแปลงของสภาพอากาศ ที่ทำให้ธรรมชาตินั้นแย่ลง เราควรหันมาอนุรักษ์ แล้วก็ควรลดการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์หรือก๊าซเรือนกระจก แล้วก็หันมาใช้พลังงานทดแทน และแน่นอนค่ะว่าตัวของต้นยิวเองไม่สามารถพัฒนาหรือสร้างได้เพียงลำพังเท่านั้น ต้นยิวจึงอยากให้ทุกคนนะคะมาสร้างการเปลี่ยนแปลงด้วยกัน โดยการรับฟังปัญหาและพูดคุย เพื่อสร้างโลกใบใหม่ที่สวยงาม The World of Change ขอบคุณค่ะ
MGCP 03 ต้นยิวนะคะ Miss Grand แก้งคร้อค่ะ เราไปต่อกันที่ MGCP 04 Miss Grand คอนสารนะคะมายสุภัสราชัยปัญญา เชิญค่ะ บริหารจัดการเวลาของตัวเองให้ดีๆ 60 วินาทีเท่ากันนะคะ
The World of Change การเปลี่ยนแปลง การเปลี่ยนแปลงมีมากมายหลายรูปแบบเลยนะคะ การเปลี่ยนแปลงทางด้านคมนาคม การเปลี่ยนแปลงทางด้านเศรษฐกิจ การเปลี่ยนแปลงทางด้านอิเล็กทรอนิกส์ ซึ่งสมัยนี้ไปอย่างรวดเร็วมากๆเลยค่ะ การเปลี่ยนแปลงทางด้านมนุษยชาติ The World of Change สำหรับไมค์นะคะ คือการเปลี่ยนแปลงตัวเองค่ะ ไมค์ไม่เคยออกกำลังกายเลยนะคะ ไมค์ก็เลือกที่จะไปยิมทุกวันเพื่อที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองค่ะ เข้าคลินิกเสริมความงาม ให้ตัวเองมีความมั่นใจมากขึ้น พีดีน่าจะเคยเห็นนะคะ ว่าเมื่อก่อนไมค์ไม่ได้สวยเลย ค่ะ พีดีคะปีนี้ไมค์พร้อมแล้วนะคะ ความสวยความมั่นใจ พร้อมที่จะมง Miss Grand Chaiyaphum 2024 และหนูนี่แหละค่ะ ที่จะเป็นมิสแกรนด์ไทยแลนด์คนต่อไป
และนี่คือ MGCP 04 My Miss Grand คอนสารนั่นเองนะคะ ไปพบกับท่านต่อไปค่ะ MGCP 05 ลูกหวายนะคะ Miss Grand คอนสวรรค์ชนนิชาสิเซ็งค่ะ
ค่ะ แน่นอนว่าการเปลี่ยนแปลง The World of Change สำหรับไหวคือการเปลี่ยนแปลงเศรษฐกิจนั่นคือสิ่งที่ไหวอยากเห็นมากที่สุดในประเทศไทย และที่สำคัญนะคะ สิ่งที่ไหวอยากเห็นการเปลี่ยนแปลงถ้าประเทศของเราไม่มีการเปลี่ยนแปลงและพัฒนาเศรษฐกิจไปได้ ในระดับสากลและระดับโลก ซึ่งไหวบอกเลยว่าในจังหวัดในประเทศของเราก็จะไม่มีการเปลี่ยนแปลงใดๆทั้งสิ้น ซึ่งไหวบอกเลยนะคะว่าไหวยืนอยู่ตรงนี้ไหวอยากเป็นหนึ่งในตัวแทนของการประชาสัมพันธ์ อยากให้ทุกๆท่านที่ดูไลฟ์สดและทุกๆท่านที่อยู่ในฮอลล์นี้นะคะ ช่วยกันประชาสัมพันธ์จังหวัดชัยภูมิของเราให้เป็นหนึ่งนะคะใน The World of Change การเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ที่สุด และแน่นอนค่ะว่าการเปลี่ยนแปลงของจังหวัดชัยภูมิของเรานั้น ถ้าได้การสนับสนุนจากทุกๆท่านทุกคนในไลฟ์ไหวบอกเลยนะคะว่าชัยภูมิของเราไม่น้อยหน้าจังหวัดไหนแน่นอน The World of Change สำหรับไหวขอบคุณค่ะ
และนี่คือ MGCP 05 ลูกหวายนะคะ Miss Grand คอนสวรรค์ค่ะ MGCP 06 ค่ะ Miss Grand จตุรัสชมพูจารุพรโกสูงเนิน เป็นกำลังใจให้กับผู้เข้าประกวดของเราทุกๆท่านด้วยนะคะคุณผู้ชม
โลกของเรานะคะ เปลี่ยนแปลงและพัฒนาอยู่ตลอดเวลาค่ะ ยกตัวอย่างเช่น ในการสื่อสารนะคะ อดีตเราก็ใช้จดหมายใช่ไหมคะ แต่ปัจจุบันเราก็ใช้ระบบอินเทอร์เน็ตค่ะ หรือแม้แต่การค้าขายนะคะ ปัจจุบันเราก็มีการค้าขายแบบออนไลน์ใช่ไหมคะ การเปลี่ยนแปลงเหล่านี้นะคะ จะไม่มีประโยชน์เลยถ้าหากเรานะคะ ไม่พัฒนาตัวเองเพื่อที่จะให้เท่าทันยุคสมัยค่ะ ยกตัวอย่างเช่นองค์กรมิสแกรนด์นะคะ ก็มีการปรับเปลี่ยนตัวเองนะคะ ปรับเปลี่ยนพัฒนาองค์กรให้เท่าทันยุคสมัยค่ะ ขอยกตัวอย่างในเรื่องของ 4B ซึ่ง B ที่เพิ่มเข้ามาเนี่ยก็จะเป็นในเรื่องของ Business การสร้างงานสร้างอาชีพ การทำให้นางงามเนี่ยมีมากกว่าคำว่านางงามค่ะ และรวมไปถึงในเรื่องของ T-pop ด้วยค่ะ ซึ่งชมพูเชื่อว่าองค์กร Miss Grand Thailand จะสามารถผลักดันเพลงไทยไปสู่ระดับโลกได้แน่นอนค่ะ เพราะฉะนั้น The World of Change สำหรับชมพูก็คือ การที่เราและโลกของเรานะคะ พัฒนาอย่างไม่มีขีดจำกัดค่ะ ขอบคุณค่ะ
และนี่ก็คือชมพูค่ะ MGCP 06 Miss Grand จตุรัสนั่นเองนะคะ เดินทางมาถึงครึ่งทางค่ะกับ MGCP 08 น้ำรินนะคะสิรินภานนาแว่น Miss Grand เทพสถิตค่ะ
ค่ะ The World of Change สำหรับน้ำนะคะ โลกแห่งการเปลี่ยนแปลง น้ำเชื่อว่าทุกคนเคยได้ยินคำนี้ดีอยู่แล้วใช่ไหมคะ นั่นแหละค่ะ เพราะโลกของเราถูกขับเคลื่อนคู่กับการเปลี่ยนแปลงมาโดยตลอด ใครที่ยอมรับและเข้าใจสามารถจัดการกับการเปลี่ยนแปลงนี้ได้ดี ทุกคนย่อมได้รับผลดีจากมันแน่นอนค่ะ อย่างที่เห็นได้ชัดเลยนะคะ ก็คือเรื่องของโควิดในปีที่แล้ว นั่นก็คือสิ่งที่ทำให้ทุกคนตกงานและได้ออกจากงานประจำหนึ่งในนั้นก็คือน้ำค่ะ แต่น้ำก็ยังปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อที่จะผันตัวมาเป็นแม่ค้าออนไลน์ และได้ทำการขายสินค้า แต่น้ำก็ไม่ได้มี fail กับมันนะคะ ในเรื่องของเหตุการณ์กับที่มันเกิดขึ้น เพราะว่าน้ำรู้สึกว่าน้ำมองมันในแง่ดีค่ะ มันทำให้เราได้กล้าทำในสิ่งที่เราไม่เคยทำและมันทำให้เรารู้จักกลุ่มคนใหม่ๆในโลกออนไลน์ ขอบคุณค่ะ
หมดเวลานะคะ และนี่ก็คือมิสแกรนด์เทพสถิตน้ำรินนั่นเองค่ะเชิญคนต่อไปค่ะ MGCP 09 มิสแกรนด์ซับใหญ่ค่ะ เกตพิยดาดีแซงค่ะ
ค่ะ The World of Change ในยุคโลกาภิวัตน์นะคะขึ้นชื่อว่าเป็นยุคแห่งการเปลี่ยนแปลง มีหลาย ๆ สิ่งหลาย ๆ อย่างเปลี่ยนแปลงไป ในฐานะที่หนูนะคะเป็นเด็กรุ่นใหม่ เกิดมาพร้อมกับเทคโนโลยีและนวัตกรรมใหม่ ๆ หนูก็อยากจะใช้สื่อโซเชียลมีเดียนวัตกรรมและเทคโนโลยีที่หนูมีนี่แหละค่ะ เข้ามาเป็นกระบอกเสียงเพื่อพัฒนาชุมชน และเปลี่ยนแปลงสังคมของเราให้ดียิ่งขึ้น เปรียบเสมือนจังหวัดชัยภูมิของเราแห่งนี้ที่มากไปด้วยวัฒนธรรม และประเพณีที่ดีงาม ของคนรุ่นก่อนๆที่สืบทอดและรักษาเอาไว้กันมาอย่างยาวนานนะคะ บวกกับความคิดของคนรุ่นใหม่ที่นำเข้ามาพัฒนาจึงทำให้จังหวัดชัยภูมิของเรานะคะ เป็นจังหวัดที่สวยงามและน่าอยู่เช่นนี้ โดยเด็กคิด เด็กทำ เด็กนำ ผู้ใหญ่หนุน The World of Change ขอบคุณค่ะ
และนี่คือเกตค่ะ MGCP 09 Miss Grand ซับใหญ่นะคะ เชิญ MGCP 11 ค่ะ เบลล่า Miss Grand บ้านแท่นค่ะ วันวิสาวงเสนาค่ะ
The world of change โลกของเราต้องมีการเปลี่ยนแปลงค่ะ และถ้าไม่มีการเปลี่ยนแปลง โลกของเราจะหยุดพัฒนาค่ะ ไม่ว่าจะในด้านเศรษฐกิจหรือด้านธุรกิจ อย่างเช่น เวที Miss Grand Thailand ของเราเป็นเวทีอันดับหนึ่งด้านการประกวดนางงาม ซึ่งเราไม่ได้ต้องการแค่ 3B เราต้องการ 4B นั่นก็คือ Beauty Body Brain and Business ค่ะ เรามีเวทีเพื่อขับเคลื่อนเศรษฐกิจและการเปลี่ยนแปลงของเวทีนางงามอย่างแท้จริงค่ะ ขอบคุณค่ะ
และนี่คือ MGCP 11 เบลล่านะคะเชิญคนต่อไปค่ะ MGCP 12 Miss Grand บำเหน็จนรงค์แป้งกบกฤตยาพรลานนท์ค่ะ
การเปลี่ยนแปลงไม่ใช่จุดเริ่มต้นค่ะ แต่เป็นการยอมรับในสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้น และในวันนี้ตัวแป้งเองกับการกลับมาครั้งใหม่ การเปลี่ยนแปลงครั้งใหม่ ไม่ว่าผลจะเป็นยังไง แป้งจะยอมรับมันและทำมันให้ดีที่สุดค่ะ ทุกท่านคะ พร้อมหรือยังคะ กับการเปลี่ยนแปลงครั้งใหม่ กับ Miss Grand Chaiyaphum 2024 ที่มีชื่อว่า แป้งโกะกฤติยาพรลานนท์ Miss Grand Chaiyaphum
และนี่นะคะคือ MGCP 12 แป้งโกะนะคะ ตอนนี้เราเหลืออีก 4 ท่านด้วยกันค่ะ เชิญ MGCP 13 มิกเซอร์ค่ะ จิตาพรบุตรดานะคะ มิสแกรนด์ภักดีชุมพลนั่นเองค่ะ
ค่ะสำหรับโลกในยุคปัจจุบันนะคะ เราเห็นปัญหาต่างๆ มากมายเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นปัญหาการทุจริต หรือว่าปัญหาสงครามโลกนะคะ ถ้าเราจะเปลี่ยนอะไรเราต้องเริ่มจากตัวเองก่อนค่ะ เริ่มจากการเป็นพลเมืองดีให้ได้ก่อนนะคะ พลเมืองดีก็คือการใช้สิทธิ์ใช้เสียงอย่างตรงไปตรงมาค่ะ การไม่เบียดเบียน ไม่โกง และไม่เอื้อประโยชน์ต่อกันนะคะ ถ้าเราทุกๆคนทำได้ แค่นี้ก็เป็นการรวมพลังของการเปลี่ยนแปลงโลกได้แล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ
นี่คือ MGCP 13 นะคะ Mixer ค่ะ เชิญ MGCP 14 Miss Grand ภูเขียว เบลเบล ธัญธร ธัญจิราธนวัฒน์ค่ะ 60 วินาทีอีกเช่นเดียวกันใช้เวลาและบริหารจัดการเวลาให้ดีๆนะคะ เชิญค่ะ
หนึ่งสิ่งที่ทำให้โลกของเราเปลี่ยนแปลงและพัฒนาได้อย่างรวดเร็วนะคะ ก็คงหนีไม่พ้นเรื่องของเทคโนโลยีที่เข้ามาแทนที่ความสามารถของมนุษย์ จึงทำให้อาชีพบางอาชีพอะค่ะจะค่อยๆลดหายลงไปเพราะว่ามีเทคโนโลยีเข้ามาทดแทนเบลจะยกตัวอย่างเช่นพนักงานธนาคาร ซึ่งก่อนหน้านี้ค่ะ ประเทศไทยเราจะไม่มีตู้ ATM หรือว่าแอปพลิเคชันเราก็จะไปที่ธนาคารใช่ไหมคะแต่ว่าทุกวันนี้อะค่ะเราไม่จำเป็นต้องไปฝากตังค์ที่ธนาคารแล้วก็ได้เราก็สามารถทำธุรกรรมผ่านแอปพลิเคชันผ่านทางโทรศัพท์ของเราได้อย่างง่ายดายเลยค่ะและเบลเชื่อนะคะว่าอีก10ปีหรืออีก <laughs> ขอโทษค่ะ หรืออีก20ปีข้างหน้านะคะประเทศไทยของเรานะคะ จะก้าวเข้าสู่ The World of Change แน่นอนค่ะ ขอบคุณค่ะ
นี่คือ MGCP 14 เบลเบลค่ะ Miss Grand ภูเขียวนะคะ เชิญ MGCP 15 Miss Grand หนองบัวแดง แป้งหอม พิชชานิภาจันทรบุตรค่ะ
ค่ะ การเปลี่ยนแปลงของโลกเราในปัจจุบันนะคะ เป็นไปอย่างรวดเร็วค่ะ ไม่ว่าจะเป็นด้านของเทคโนโลยี อุตสาหกรรม การสื่อสาร และการสร้างสิ่งต่างๆ เพื่อตอบสนองความต้องการของมนุษย์ และสิ่งที่เกิดควบคู่กันในขณะเดียวกันเลยนะคะ นั่นก็คือการเปลี่ยนแปลงของทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมค่ะ ซึ่งสิ่งเหล่านี้ก็ได้เสื่อมถอยแล้วก็เสื่อมโทรมลงในทุกๆวัน ควบคู่ไปกับการพัฒนาค่ะ แป้งนะคะก็อยากให้ทุกคนนะคะกลับมาตระหนักถึงเรื่องของภาวะโลกร้อนมากขึ้นค่ะ เพราะว่าโลกของเราจะเปลี่ยนแปลงไปไม่ได้ดี และก็ไม่ยั่งยืนถ้าพวกเราไม่เอื้อเฟื้อต่อทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมค่ะ ขอบคุณค่ะ
MGCP 15 นะคะ แป้งหอมค่ะ และตอนนี้เราเดินทางมาถึงผู้เข้าประกวดท่านสุดท้ายบนเวที Miss Grand Chaiyaphum ในค่ำคืนนี้นะคะ MGCP 16 Miss Grand หนองบัวระเว Dream รัตตินัทอวยพรส่งค่ะ
The World of Change หรือโลกแห่งการเปลี่ยนแปลงของดีมคือ การมีสุขภาพจิตที่ดีค่ะ ในฐานะที่ดีมเป็นนักจิตวิทยาดีมมองว่าการมีสุขภาพจิตที่ดี เตรียมความพร้อมเข้าสู่โลกแห่งการเปลี่ยนแปลง เป็นสิ่งสำคัญ และอยากให้ทุกคนมีสุขภาพจิตที่ดี และมีความสุขในการใช้ชีวิตขอบคุณค่ะ
นี่คือ MGCP 16 Dream นะคะ Miss Grand หนองบัวระเวค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะคุณผู้ชมคะสำหรับในรอบของ Speech หรือว่าการแสดงทัศนคติของผู้เข้าประกวดทั้ง 14 คนสุดท้าย จริง ๆ แล้วอย่างที่บอกกันไปว่าทางผู้อำนวยการกองประกวดของ Miss